ช่วงสุดท้ายของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวไปดูข่าวกันก่อนแล้วถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาไล่เรียงเพิ่มเติมข้อมูลการเมืองกันเนาะ
อืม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  อืมอืม
ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้นะครับทางรัฐมนตรีคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์เนี่ยพร้อมด้วยปลัดสาธารณสุขคุณหมอสมฤทธิ์ สมฤกษ์จึงสมานนะครับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมอันนี้เลขาธิการอย.มาพร้อมกับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับดร.นายแพทย์สราวุธบุญสุขแล้วก็อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกดร.นายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีแถลงข้อเท็จจริงกรณีโรงงานผลิตยาดมสมุนไพรที่ไม่ขออนุญาตสถานที่ผลิตและพัฒนาตลาดสมุนไพรไทยสู่ตลาดโลกโดยใช้ยาดมสมุนไพรเป็นซอฟต์พาวเวอร์คือเมื่อวานนี้เขาแถลง2เรื่องจะได้ดูว่าคือไม่ได้แบบไม่ได้จะกลั่นแกล้งอะไรคือต้องการจะช่วยสนับสนุนซะด้วยซ้ำ
ค่ะค่ะ คือมันก็มีดราม่ามาเพราะว่าเจ้าของหงส์ไทยเนี่ยเขาก็โพสต์ว่าแบบโหทำธุรกิจนี้มาเป็น10-20 ปีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเหมือนรู้สึกถูกกลั่นแกล้งหรือไม่อย่างไร
ใช่
แล้วเขาก็ตั้งคำถามกับอย.ไอ้เรื่องการทำงานว่าเอ๊ะเล็งเพ่งโทษเขาบริษัทเดียวหรือเปล่าเออ
ครับ ทางรัฐมนตรีนะครับคุณพัฒนาบอกขอยืนยันว่ากระบวนการอย.เนี่ยดำเนินการตามกฎหมายยึดหลักความโปร่งใสตรงไปตรงมาในการคุ้มครองผู้บริโภคและในนามกระทรวงอย.ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นเครื่องมือของผู้ใดในการทำลายคู่แข่งทางธุรกิจหรืออุตสาหกรรมส่วนเรื่องการตรวจสอบจับกุมวิเคราะห์ตามระบบเนื่องจากพบตัวอย่างไม่ได้มาตรฐานคือเขาสุ่มตรวจนะและต้องดูต่อว่าต้นเหตุอยู่ที่ใดหรือมีกระบวนการรับรองที่ถูกต้องหรือไม่จึงนำไปสู่การตรวจสอบสถานที่ผลิตแล้วก็เจอว่าเป็นโรงงานที่ยังไม่ได้ขอใบอนุญาต ยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งทำลายอุตสาหกรรมสนับสนุนผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องพร้อมยกระดับอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยด้วยนะครับ การสนับสนุนสมุนไพรไทยเนี่ยยืนยันว่าเป็นภารกิจอย่างหนึ่งของกระทรวงมุ่งเน้นการผลักดันสู่สังคมโลกยืนยันความตั้งใจพร้อมให้โอกาสจัดตั้งหน่วยงานให้คำปรึกษาให้ผู้ประกอบการร่วมกันเข้ามาขอความปรึกษาพัฒนาสูตรอำนวยความสะดวกการขึ้นทะเบียนให้ผู้ประกอบการแข่งขันได้ไม่ให้เกิดปัญหานอกจากนี้จะทำการหารือกับผู้ผลิตเอกชนต่อเนื่องยกระดับผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยให้เป็นที่ยอมรับร่วมกับผู้ประกอบการเอกชนไทยสู่สังคมโลกให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น ทางนี้กระทรวงมีหน้าที่ดูแลผู้บริโภคช่วยตรวจสอบสนับสนุนผลิตภัณฑ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในกระบวนการการทำงานอาจถูกมองไปในแง่ของการควบคุมปกป้องแต่ในแง่การสนับสนุนก็ยืนยันว่ามีเช่นกันต้องเข้าใจว่าต้องปรบมือด้วยกันทั้งสองข้างกรมหรือกระทรวงอาจไม่มีความสามารถในการขายและผลิตเช่นเดียวกันกับเอกชนก็ขอบคุณทางผู้บริหารหงส์ไทยนะครับคุณธีรพงศ์ที่แสดงความเห็นความรู้สึกในการยกระดับกระบวนการผลิตกระบวนการขายไม่มีใครเก่งไปซะทุกเรื่องท่านเก่งแต่การจะยกระดับอุตสาหกรรมต้องมีเรื่องของการตรวจสอบเพื่อก้าวไปสู่ระดับโลกคือถ้าเราตรวจกันเองก็อย่างหนึ่งนะแต่ถ้าส่งออกไปแล้วไปเจอปัญหาเจอเขาตรวจขึ้นมาเนี่ยมันเรื่องใหญ่กว่านะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ทุกๆฝ่ายเนี่ยรัฐเอกชนผู้ประกอบการต้องมองไปในทิศทางเดียวกันสมุนไพรไทยต้องรักษาและส่งเสริมตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกแหล่งกำเนิดวิธีการขายมูลค่าตลาดยาดมเนี่ย 4,500 ล้านผู้ประกอบการ 200 ราย ในอนาคตก็จะมีการตั้งกลุ่มแชร์ไอเดียรักษาความลับทางธุรกิจขณะที่ทางอย.ครับเภสัชกรหญิงสุภัทราบอกว่าล็อตสินค้าที่ตรวจพบการปนเปื้อนจุลินทรีย์เนี่ยถูกเรียกเก็บคืนหมดแล้วส่วนตัวอย่างที่อย.เก็บตรวจเพิ่มเติมยังไม่ได้รับอนุญาตจะมีการประกาศผลต่อไปขณะนี้ผู้ประกอบการยังคงได้รับอนุญาตตามกฎหมายในการผลิตคือเขามีโรงงานที่ได้รับอนุญาตไปแล้วแต่โรงงานที่เป็นปัญหาเนี่ยไม่ได้ใบอนุญาตนะ ยังไม่มีเหตุให้เพิกถอนผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเต็มที่พร้อมปรับปรุงสถานที่ผลิตให้ถูกต้องส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลอย.ซึ่งส่งผลดีต่อผู้บริโภคแต่กระทบผู้ประกอบการนั้น เลขาธิการอย.ชี้แจงว่าการดำเนินการของอย.เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายมีการสุ่มตรวจวิเคราะห์คือไม่ได้โดนแค่ยี่ห้อเดียวเขาบอกสุ่มตรวจก็ตรวจหมดอะต้องยืนยันผลแล้วก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปที่สถานที่ผลิตสถานที่จำหน่ายทำหนังสือถึงผู้ประกอบการเพื่อชี้แจงให้รับทราบในการแก้ไขปรับปรุงต่อไปอย.ใช้ห้องปฏิบัติการของกลุ่มงานวิทยาศาสตร์การแพทย์มีมาตรฐานสูงและเป็นหน่วยงานภาครัฐการประกาศผลทุกครั้งมีวัตถุประสงค์คุ้มครองผู้บริโภคเมื่อผู้ประกอบการแก้ไขตามกฎหมายก็สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกติส่วนล็อตสินค้าที่มีปัญหากว่า2ล้านกระปุก
ค่ะ
ถูกยึดมาตรวจสอบเพิ่มเติมเป็นสินค้าที่พบในสถานที่ที่ผลิตที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องถูกอายัดไว้ดำเนินคดีและไม่สามารถนำออกจำหน่ายได้คือแยก2ส่วน ล็อตที่ปนเปื้อนจุลินทรีย์อันนั้นส่งคืนยกล็อตละ
อืม
แล้วเขาก็ไปตรวจสถานที่ผลิตที่ไม่มีใบอนุญาตอันนั้นเนี่ยเขาไปเจอ2ล้านกระปุกก็ยึดมาทั้งหมดเลยเพราะว่าถือว่าเป็นสมุนไพรเถื่อนผลิตในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับอันนี้ก็ต้องดำเนินคดีไป
ค่ะ
หากทางผู้ประกอบการมีการแก้ไขปรับปรุงผลิตภัณฑ์ส่วนอื่นๆก็เอามาวางขายได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบถามว่ามีคำแนะนำหรือไม่ที่จะทำให้การผลิตปลอดจากเชื้อจุลินทรีย์ทางอย.บอกว่าก็ต้องดูตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบการล้างการจัดการอบแห้งและแปรรูปที่สำคัญคือในกระบวนการผลิตต้องมีหลักเกณฑ์มีคุณภาพควบคุมทุกขั้นตอนเพราะเชื้อโรคเนี่ยมันปนเปื้อนได้ตลอดเวลาท้ายที่สุดต้องมีการฉายรังสีเพื่อเพิ่มอายุของยาออกไปได้ ขณะที่คุณธีรพงษ์ให้สัมภาษณ์ก่อนเบื้องต้นบอกว่าบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัดเนี่ยได้เข้าร่วมการแถลงข่าวครั้งนี้เช่นกันยอมรับว่าตนทำธุรกิจแบบพัฒนาตนพัฒนาบางส่วนการพัฒนาผิดพลาดไม่ตรงประเด็นปริมาณที่มากขึ้นก็เป็นช่องว่างของสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาโตไวมากนะบางทีมันก็ตั้งรับไม่ทันพูดกันตามตรง
ค่ะค่ะ ค่ะ
บางส่วนการพัฒนาผิดพลาดไปสิ่งที่อย.และสาธารณสุขเตือนตนขอโทษน้อมรับไม่ได้ดื้อดึงหรือไม่ปฏิบัติตามขอโทษขออภัยบางอย่างที่ผมไม่สมควรในการพูดสื่อสารออกไปก็ขออภัยด้วย ยืนยันว่าไม่ได้แย่แบบนั้นแต่มีความกดดันมีความเครียดหลายเรื่องที่ทำให้ตนสภาพจิตใจย่ำแย่ดิ่งมากเราอยู่ในสังคมก็พยายามทำให้ดีทำบริษัทจะพัฒนาผลิตสมุนไพรให้คนไทยเป็นสินค้าไทยเป็นความภาคภูมิใจไปสู่ชาวโลกเป็นภูมิปัญญาบรรพบุรุษต่อไปครับ
ค่ะก็คือท่าทีเปลี่ยนนะมันก็
อันนั้นคือที่พูดในห้องประชุม
เออ หลังจากนั้นก็คือออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งคุณธีรพงษ์ระบือธรรมนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะนำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยส่งตรวจทุกตัวค่ะ ยาดมทั้งหมดจะนำไปวิเคราะห์ก่อน หากพบเชื้อจะไม่จัดจำหน่ายจะเอาไปฆ่าเชื้อก่อนล็อตไหนตรวจแล้วไม่พบจะทำเอกสารการันตีให้อย.ได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยไอ้ส่วนที่ถูกอายัดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่อย.สรุปเพราะว่าเป็นเรื่องของอย.ค่ะ ส่วนการฉายรังสีเนี่ยตั้งใจจะฉายอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มขั้นตอนเดี๋ยวขอรอให้อย.สรุปก่อนว่าของที่มีทั้งหมดเนี่ยมีเชื้อไหมแล้วอย.จะดำเนินการกับบริษัทยังไงให้อย.ชี้แจงอีกทีหนึ่งค่ะซึ่งการประชุมวันนี้ก็มีหลายหน่วยที่พร้อมสนับสนุนนะคะและได้อย.ที่ให้คำแนะนำและให้ความเชื่อมั่นว่าจะดูแลผู้ประกอบการเป็นอย่างดีส่วนความเชื่อมั่นจากผลิตภัณฑ์ในอนาคตนั้นเนี่ยตนจะทำเอกสารทุกล็อตการผลิตและทุกตัวที่ผลิตออกจากบริษัทหงส์ไทยค่ะ ในส่วนการปรับปรุงแก้ไขกระบวนการผลิตใหม่เพื่อสร้างความเชื่อมตอนนี้เนี่ยมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรเข้ามาพูดคุยแล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกๆด้านละไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตถ้าได้รับปุ๊บเมื่อไหร่จะย้ายมาที่อ้อมน้อยทั้งหมดเลย คือมันผิดพลาดกันได้อันนี้พูดกันตามตรงนะ
เขามีหลายแห่งแห่งแรกเริ่มเดิมทีมันค่อนข้างเล็กเขาก็เลยข่ยายใหญ่ทีนี้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนเรื่องใบอนุญาตคือใบอนุญาตก่อสร้างมี
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ลงเครื่องจักรเสร็จมันต้องไปขอใบอนุญาตอีกใบหนึ่งอันนี้ยังไม่เรียบร้อยแต่เอาไปผลิตแล้ว
ไม่ได้
เออ
ใบรองอใช่ไหม รองอไหม
รองอคือโรงงานทั่วไปแต่อันนี้มันจะมากกว่านั้นเพราะมันเป็นการผลิตยาอืม
พยา ประเด็นคือไม่ได้ถึงแม้คุณจะมั่นใจยังไงก็ตามแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคือด้วยความที่ยาดมอ่ะมันบูมมากสำหรับนักท่องเที่ยวลิซ่าไปใช้ก็บูมนึกออกไหมคะ
อืม อืม ครับ อ่า ครับ
เข้าใจอ่ะเป็นผู้ประกอบการอ่ะพอมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆเราก็อยากจะทำให้มันทันแต่ว่า
ใช่ ครับ
พอมันเกิดผลเสียปุ๊บเนี่ย action วันอย่างเมื่อวานเนี่ยถือว่าโอเคมากๆไม่มีใครตำหนิเลยคือเอาล่ะมันเกิดความผิดพลาดขึ้นได้แต่อย่าผิดพลาดด้วยความตั้งใจอ่ะ
อืม ใช่ใช่
อย่าจงใจทำให้มันผิดพลาดอ่ะถ้าไม่ได้ตั้งใจแล้วมันก็โอเคมันเกิดขึ้นได้คุณแก้ไขไปอ่ะมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ คนดูเราหลายคนฝากถึงอย.ด้วยนะช่วยไปตรวจเรื่องสินค้าในแพลตฟอร์มต่างๆด้วย
โหย
คือมันก็เหมือน
ซื้อหวย
มันพูดยากว่าสินค้ามันมีเป็นแสนเป็นล้าน
จริงเราเองค่ะ
อย. เขาก็วิ่งตามไล่จับกันอยู่
เราเองค่ะต้องพิจารณาอย่าเห็นแก่ของถูกบอกอันนี้บอกตัวเอง
อืม อืม
อย่างชื่ออะไรเจนนี่
อืมอืม
วันนั้นที่เขาไลฟ์แล้วปรากฏว่ามันมีเจ้าของผลิตภัณฑ์หนึ่งอะที่เขาบอกให้เด็กแบบไม่กี่เดือนอะกินไอ้แบบอาหารเสริมได้ใดๆเจนนี่เขาก็ถามหลายรอบแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็แบบกระแสด่าเขาเยอะมาก
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ไอ้วันที่เขาหยุดไลฟ์เขาก็ไปกับสามีไปที่อย.
อ่า
คือมันต้องมีความรู้และอย.เองอาจจะต้องจัดอบรมพวกแบบ เขาเรียกอะไรอะอินฟูที่แบบไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้มันต้องควบคู่ไปกับการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ด้วย
อาหารและยาก็ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งที่อยากเตือนกันของใช้เด็กนะครับสารตะกั่วในสีเนี่ยอย.เข้าไปดูตรงนั้นไม่ได้นะเราก็ต้องเลือกคุณภาพกันเองแล้วกัน
ของอย่าเอาจริงๆนะของถูกอะคุณผู้ชมมันก็ตามคุณภาพการผลิตอะ ถ้าเป็นเด็กเป็นอะไรที่ต้องเอาเข้าปากอะ เลือกให้มันแบบนิดนึงอะค่ะเพื่อสุขภาพในระยะยาว
ครับ
นะคะ อ่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ที่ถล่มทลายมากกว่านี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ